สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ วันนี้นัทไม่ได้มารีวิวรถสวยๆให้ดูนะคะ แต่ว่านัทจะมาแจ้งโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้าได้ทราบกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถเดือนนี้นะคะ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ใช้เงินออกรถศูนย์บาทสามารถเป็นเจ้าของรถได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดที่เรามีตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่จองรถวันนี้ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เรามีบริการส่งรถสไลด์ให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคเหนือภาคกลาง ภาคอีสานภาคใต้นะคะ เราส่งรถสไลด์ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ใกล้จะเทศกาลสงกรานต์แล้วลูกค้ามีรถไว้ใช้ ไว้พาครอบครัวไปเที่ยวกันหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่มีนะคะ แนะนำให้รีบติดต่อนัดมาเลยนะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะ ถ้าสนใจก็รีบติดต่อกันมานะคะ สวัสดีค่ะ